คนเคารพถึงปล่อยโฮทั้งน้ำตา และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือภาพที่ตำรวจเข้ามาลากตัวท่านออกไปต่อหน้าสาธารณชน เรื่องราวที่คาดไม่ถึงนี้จะนำไปสู่ความลับดำมืดอะไร ติดตามชมจนจบเพื่อไขปริศนา แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบเมรุมาศสีทองอร่าม ผู้คนในหมู่บ้านต่างสวมชุดดำ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า กลิ่นธูปคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงสวดมนต์ดังแว่วมาจากศาลา พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งอยู่แถวหน้าสุด ท่านมีสีหน้าเศร้าสร้อยอย่างเห็นได้ชัด น้ำตาเริ่มคลอเบ้า แล้วหยดลงอาบแก้มช้าๆ ไม่มีใครสังเกตเห็นในตอนแรก จนกระทั่งเสียงสะอื้นดังออกมาเบาๆ พระสงฆ์เริ่มร้องไห้หนักขึ้น เสียงสะอื้นดังจนคนรอบข้างหันมามอง ทุกคนต่างตกตะลึง ไม่เคยมีใครเห็นพระสงฆ์ร้องไห้เช่นนี้มาก่อน ในขณะนั้นเอง รถตำรวจสีดำสนิทคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอด ตำรวจสองนายลงจากรถ พวกเขาเดินตรงไปยังที่พระสงฆ์นั่งอยู่ สีหน้าของตำรวจดูเคร่งขรึม พวกเขาพูดคุยกับพระสงฆ์ด้วยน้ำเสียงต่ำ พระสงฆ์ส่ายหน้า น้ำตายังคงไหลอาบแก้ม ทันใดนั้น ตำรวจนายหนึ่งจับแขนพระสงฆ์ พยายามดึงให้ท่านลุกขึ้น พระสงฆ์ขืนตัว แต่ก็ไม่มีแรงต้านทาน ภาพที่เห็นนั้นช่างน่าตกตะลึง ตำรวจกำลังฉุดกระชากพระสงฆ์ออกจากงานศพ เสียงร้องไห้ของพระสงฆ์ดังระงม ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันตกใจ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตำรวจถึงจับพระสงฆ์ บรรยากาศที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นความวุ่นวายและความสับสน ตำรวจพาพระสงฆ์ออกจากบริเวณงาน ขึ้นรถตำรวจไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงความเงียบและความงุนงง ในหมู่ผู้คนที่มาร่วมงานศพ ความเงียบที่ปกคลุมนั้นหนักอึ้ง ราวกับว่าทุกคนกลั้นหายใจไปพร้อมกัน เด็กน้อยคนหนึ่งที่ยืนเกาะขาแม่ ชี้มือไปยังรถตำรวจที่กำลังแล่นลับตา แล้วเอ่ยถามด้วยเสียงใส แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นกับหลวงพ่อคะ ผู้เป็นแม่ได้แต่ก้มลงมองลูก สีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนและกังวล ไม่มีใครตอบคำถามนั้นได้ ความโศกเศร้าในงานศพ ถูกแทนที่ด้วยความตกใจและความเคลือบแคลง ชาวบ้านเริ่มจับกลุ่มคุยกัน เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นเป็นระยะ ทุกคนต่างพยายามคาดเดาถึงสาเหตุ ของการจับกุมพระสงฆ์ในครั้งนี้ เมื่อเช้ายังเห็นหลวงพ่อเทศอยู่เลย ป้าข้างบ้านเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ท่านเป็นพระที่ดีมีเมตตาต่อทุกคน ชายชราที่ยืนอยู่ใกล้ๆพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้วไม่น่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับท่าน แต่ในใจของทุกคนกลับเต็มไปด้วยความสงสัย ข่าวลือต่างๆเริ่มแพร่สะพัด บางคนบอกว่าเห็นตำรวจมาที่วัดก่อนหน้านี้ บางคนเล่าว่าได้ยินเสียงดังมาจากกุฏิของท่าน แต่ไม่มีใครรู้ความจริง พิธีทางศาสนายังคงดำเนินต่อไปอย่างเงียบเชียบ แต่จิตใจของทุกคนไม่อยู่กับพิธี สายตาหลายคู่ยังคงมองไปยังทิศทางที่รถตำรวจแล่นออกไป ความรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจ ปกคลุมไปทั่วทั้งงาน ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงเรื่อยๆ แสงสีส้มนวลสาดส่อง ทำให้บรรยากาศดูหม่นเศร้ามากยิ่งขึ้น ร่างของผู้เสียชีวิตถูกนำขึ้นสู่เมรุมาตร เปลวไฟค่อยๆลุกโชน ท่ามกลางความเงียบสงัดของหมู่บ้าน แต่ในใจของหลายๆคน กลับยังคงมีคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบ ภาพของพระสงฆ์ที่ร้องไห้ และถูกตำรวจลากตัวไป ยังคงติดตาตรึงใจ ไม่มีใครลืมภาพนั้นได้ง่ายๆ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ผู้คนส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกัน ต่างคนต่างรู้จักและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน พระสงฆ์ทุกรูปจึงเป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน โดยเฉพาะพระสงฆ์รูปที่ถูกจับกุมไป ท่านเป็นที่รู้จักในนามของหลวงพ่อธรรม ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ นานหลายสิบปีแล้ว ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เทศนาสั่งสอนชาวบ้านด้วยความเมตตา เป็นที่รักและศรัทธาของทุกคน การที่หลวงพ่อธรรมถูกจับกุม จึงเป็นเรื่องที่สร้างความตกใจ และสับสนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก หลายคนพยายามโทรศัพท์สอบถาม ไปยังสถานีตำรวจในอำเภอ แต่ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลใดๆ ทุกคนต่างรู้สึกถึงความผิดปกติ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ความเงียบสงบนี้ ค่ำคืนนั้น หมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบที่น่าอึดอัด หลายคนนอนไม่หลับ ภาพของหลวงพ่อธรรมยังคงวงเวียนอยู่ในความคิด เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านต่างพากันไปรวมตัวกันที่วัด เพื่อสอบถามข่าวคราวเกี่ยวกับหลวงพ่อธรรม แต่สิ่งที่พวกเขาพบ คือความว่างเปล่า กุฏิของท่านถูกปิดสนิท ไม่มีใครรู้ว่าท่านถูกนำตัวไปที่ไหน หรือด้วยข้อหาอะไร ความกระวนกระวายใจของชาวบ้านเพิ่มมากขึ้น พวกเขาเริ่มพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน บางคนเชื่อว่าหลวงพ่อธรรมอาจถูกใส่ร้าย บางคนก็เริ่มสงสัยในตัวท่าน แต่ส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของท่าน และต้องการที่จะช่วยเหลือท่าน ผู้นำหมู่บ้านได้ติดต่อไปยังหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอความช่วยเหลือและข้อมูล แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ข่าวการจับกุมพระสงฆ์แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงและในตัวอำเภอ ผู้คนจากต่างถิ่นต่างพากันมาที่หมู่บ้าน เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น นักข่าวจากสำนักต่างๆก็เริ่มเข้ามาทำข่าว ความเงียบสงบของหมู่บ้าน ถูกแทนที่ด้วยความวุ่นวายและการจับจ้อง ชาวบ้านรู้สึกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้ ได้สร้างความแตกแยกและความหวาดระแวง ให้กับผู้คนในหมู่บ้าน บางคนเริ่มมองหน้ากันด้วยความสงสัย ไม่แน่ใจว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ หรือมีใครรู้เรื่องราวที่แท้จริง บรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนต่างรอคอยความจริง และหวังว่าหลวงพ่อธรรมจะได้รับความยุติธรรม เวลาผ่านไปหลายวัน ข่าวคราวเกี่ยวกับหลวงพ่อธรรมยังคงเงียบหาย ชาวบ้านยังคงไปรวมตัวกันที่วัดทุกวัน เพื่อสวดมนต์และภาวนาให้ท่านปลอดภัย แต่ความหวังก็เริ่มเลือนรางลงไปเรื่อยๆ ความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มเข้ามาแทนที่ หลายคนเริ่มถอดใจ และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางกลุ่ม ที่ยังคงไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงพยายามสืบหาความจริง และต้องการที่จะช่วยเหลือหลวงพ่อธรรม พวกเขารวมตัวกัน ออกตามหาเบาะแสต่างๆ พูดคุยกับคนที่อาจรู้เห็นเหตุการณ์ และรวบรวมข้อมูลต่างๆ ด้วยความหวังว่าจะสามารถคลี่คลายปริศนา ของการจับกุมพระสงฆ์ในครั้งนี้ได้ ในที่สุด หลังจากผ่านไปหลายสัปดาห์ ก็เริ่มมีข่าวคราวออกมาบ้าง แต่ข่าวเหล่านั้นก็ยังคงคลุมเครือ และไม่สามารถยืนยันได้ บางกระแสข่าวบอกว่าหลวงพ่อธรรม ถูกจับกุมในข้อหาบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการเงินของวัด บางกระแสข่าวก็บอกว่า ท่านอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายบางอย่าง แต่ไม่มีใครรู้ความจริงที่แน่ชัด เรื่องราวของพระสงฆ์ที่ร้องไห้ และถูกตำรวจลากตัวไปในงานศพ ยังคงเป็นปริศนาที่ค้างคาใจ ของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนั้น และยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไป ด้วยความสงสัยและความไม่เข้าใจ ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่สับสน มีหญิงชราคนหนึ่งชื่อ ยายมา ซึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆใกล้กับวัด ยายมาเป็นคนขี้เหงาและไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่เป็นคนที่ช่างสังเกตและมีความทรงจำดี หลังจากเหตุการณ์การจับกุมหลวงพ่อธรรม ยายมาก็เริ่มเก็บตัวมากยิ่งขึ้น แต่ในความเงียบงันนั้น ยายมากลับจดจำรายละเอียดบางอย่างได้ ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ ยายมาจำได้ว่า ในคืนก่อนวันงานศพ เธอเห็นรถแปลกหน้าคันหนึ่ง ขับเข้ามาในหมู่บ้าน รถคันนั้นไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้าน และไม่เคยเห็นมาก่อน รถคันนั้นจอดอยู่ที่หน้าวัดเป็นเวลานาน จนกระทั่งดึกดื่น แล้วก็ขับออกไปอย่างรวดเร็ว ยายมาไม่ได้สนใจอะไรในตอนแรก คิดว่าเป็นรถของคนแปลกหน้าที่มาทำบุญ แต่หลังจากเกิดเรื่องหลวงพ่อธรรม ยายมาก็เริ่มสงสัย ว่ารถคันนั้นอาจมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ยายมาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้หลานชายฟัง หลานชายของยายมาเป็นคนหนุ่ม ที่เพิ่งกลับมาทำงานที่บ้านเกิด เขาเป็นคนกระตือรือร้นและสนใจในเรื่องราวต่างๆ เมื่อได้ยินเรื่องของยายมา เขาก็เริ่มสงสัยและอยากที่จะสืบหาความจริง หลานชายของยายมาได้เล่าเรื่องนี้ ให้กลุ่มชาวบ้านที่ยังคงพยายามช่วยเหลือหลวงพ่อธรรมฟัง ทุกคนต่างให้ความสนใจกับข้อมูลนี้ และเห็นว่าอาจเป็นเบาะแสสำคัญ พวกเขาตัดสินใจที่จะลองสืบหา เกี่ยวกับรถแปลกหน้าคันนั้น พวกเขาเริ่มสอบถามจากคนในหมู่บ้าน ว่ามีใครเคยเห็นรถคันนั้นบ้างหรือไม่ และพยายามรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับลักษณะของรถ และหมายเลขทะเบียน ในขณะเดียวกัน สถานการณ์ในหมู่บ้านก็ยังคงตึงเครียด ผู้คนเริ่มแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งยังคงเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรม และต้องการที่จะให้ความเป็นธรรมกับท่าน อีกฝ่ายหนึ่งเริ่มคลางแคลงใจ และเชื่อว่าท่านอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ดี การถกเถียงและโต้เถียงกัน เกิดขึ้นบ่อยครั้งในหมู่ชาวบ้าน บรรยากาศของความสามัคคีและความสงบสุข เริ่มจางหายไปจากหมู่บ้าน ข่าวการจับกุมหลวงพ่อธรรม ยังคงเป็นที่สนใจของสื่อมวลชน นักข่าวจากสำนักต่างๆยังคงปักหลักอยู่ในหมู่บ้าน เพื่อรอคอยความคืบหน้าของคดี การเสนอข่าวที่ขาดความชัดเจน และมีการคาดเดาต่างๆนานา ยิ่งทำให้สถานการณ์ในหมู่บ้าน ทวีความสับสนและตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ยังคงเก็บเงียบเกี่ยวกับรายละเอียดของคดี ไม่มีการแถลงข่าวใดๆที่ชัดเจน ยิ่งทำให้ชาวบ้านรู้สึกไม่พอใจ และไม่ไว้วางใจในการทำงานของตำรวจ กลุ่มชาวบ้านที่พยายามสืบหาความจริง ยังคงทำงานกันอย่างหนัก พวกเขาตรวจสอบกล้องวงจรปิด ที่ติดตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับวัด แต่ก็ไม่พบภาพของรถแปลกหน้าคันนั้น พวกเขาพยายามสอบถามข้อมูลจากคนแปลกหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้านในช่วงนั้น แต่ก็ไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ความยากลำบากในการสืบหาความจริงทำให้หลายคนเริ่มท้อแท้ แต่หลานชายของยายมา ยังคงไม่ยอมแพ้ เขาใช้ความรู้และความสามารถของเขา ในการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และในที่สุดเขาก็พบข้อมูลบางอย่าง ที่น่าสนใจ เขาสังเกตเห็นว่า ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่หลวงพ่อธรรมถูกจับกุม มีข่าวการจับกุมบุคคลสำคัญ ในคดีทุจริตและฉ้อโกง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับวัดหลายแห่งในพื้นที่ หลานชายของยายมาเริ่มสงสัยว่า การจับกุมหลวงพ่อธรรม อาจมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เขาได้นำข้อมูลนี้ไปปรึกษากับกลุ่มชาวบ้าน ทุกคนต่างเห็นด้วยกับข้อสันนิษฐานนี้ และตัดสินใจที่จะลองสืบสวนในประเด็นนี้ พวกเขาเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับคดีทุจริตและฉ้อโกง และพยายามหาความเชื่อมโยง ระหว่างหลวงพ่อธรรมกับคดีนี้ การสืบสวนของชาวบ้านเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากพวกเขาไม่มีอำนาจทางกฎหมาย และไม่มีข้อมูลที่เพียงพอ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามัคคี พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ พวกเขาสัญญาว่าจะต้องเปิดเผยความจริง และช่วยเหลือหลวงพ่อธรรมให้ได้ ในขณะที่การสืบสวนดำเนินไปอย่างช้าๆ บรรยากาศในหมู่บ้านก็ยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ชาวบ้านต่างเฝ้ารอคอยข่าวคราว ของหลวงพ่อธรรมด้วยใจจดจ่อ พวกเขาหวังว่าความจริงจะปรากฏ และหลวงพ่อธรรมจะกลับมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ความเงียบสงบของหมู่บ้าน ยังคงถูกปกคลุมด้วยเงามืดแห่งความสงสัย และคำถามที่ยังคงไม่มีคำตอบ เรื่องราวของการจับกุมพระสงฆ์ที่ร้องไห้ ยังคงเป็นปริศนาที่รอคอยการคลี่คลาย และเป็นบททดสอบครั้งสำคัญ ของความเชื่อมั่นและความสามัคคี ของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ และในที่สุด ความพยายามของชาวบ้านก็เริ่มส่งผล พวกเขาได้พบกับพยานคนสำคัญ ที่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับรถแปลกหน้าคันนั้นได้ พยานคนนั้นเป็นคนขับรถบรรทุก ที่ขับรถผ่านหน้าวัดในคืนนั้น เขาจำได้ว่ารถคันนั้นเป็นรถสีดำ ยี่ห้อหรู และมีชายฉกรรจ์หลายคนอยู่ในรถ เขายังจำได้หมายเลขทะเบียนรถได้อย่างแม่นยำ เมื่อชาวบ้านได้ข้อมูลนี้ พวกเขารีบนำไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมทั้งหลักฐานอื่นๆที่พวกเขารวบรวมได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มทำการสืบสวนใหม่อีกครั้ง โดยอิงจากข้อมูลที่ชาวบ้านให้มา และในที่สุด ความจริงก็เริ่มปรากฏ รถคันนั้นเป็นของกลุ่มผู้มีอิทธิพล ที่พัวพันกับคดีทุจริตและฉ้อโกง และหลวงพ่อธรรม เป็นพยานสำคัญในคดีนั้น กลุ่มผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ ได้วางแผนเพื่อใส่ร้ายหลวงพ่อธรรม และจับกุมท่าน เพื่อไม่ให้ท่านมาให้การในชั้นศาล เมื่อความจริงเปิดเผย ชาวบ้านต่างรู้สึกโกรธแค้นและเสียใจ ที่หลวงพ่อธรรมต้องตกเป็นเหยื่อ ของการกระทำที่ชั่วร้ายเหล่านี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้กระทำผิด และปล่อยตัวหลวงพ่อธรรม เมื่อหลวงพ่อธรรมกลับมาถึงวัด ชาวบ้านต่างพากันมาต้อนรับท่านด้วยความยินดี น้ำตาแห่งความโศกเศร้าในวันนั้น ได้เปลี่ยนเป็นน้ำตาแห่งความสุข หลวงพ่อธรรมได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ และกลับมาเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านอีกครั้ง เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ที่สอนให้รู้ว่าความจริงย่อมชนะทุกสิ่ง และความสามัคคีของคนในชุมชน สามารถเอาชนะความอยุติธรรมได้ การกลับมาของหลวงพ่อธรรม เป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทาง ให้กับหมู่บ้านที่เคยตกอยู่ในความมืดมิด เมื่อรถตำรวจที่หลวงพ่อธรรมนั่งมาถึงหน้าวัด ชาวบ้านที่รอคอยอยู่ต่างก็ส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี หลายคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ วิ่งเข้าไปกอดและสัมผัสตัวท่าน ด้วยความรักและความเคารพ หลวงพ่อธรรมเองก็มีสีหน้าตื้นตันใจ ท่านยกมือไหว้ทักทายชาวบ้าน ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและเมตตา บรรยากาศที่วัดในวันนั้น เต็มไปด้วยความสุขและความปิติยินดี ราวกับว่าหมู่บ้านได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเผชิญกับความทุกข์และความไม่แน่นอน หลวงพ่อธรรมได้ขึ้นไปบนศาลา และกล่าวขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวท่าน และพยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือท่าน ท่านกล่าวว่า ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดกำลังใจและความรักจากชาวบ้าน คือสิ่งที่ทำให้ท่านมีกำลังใจ ที่จะต่อสู้และอดทน ท่านยังกล่าวถึงความสำคัญของความสามัคคี และการร่วมมือร่วมใจกันในชุมชน เมื่อมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆเกิดขึ้น ชาวบ้านต่างตั้งใจฟังคำกล่าวของหลวงพ่อธรรม ด้วยความเคารพและซาบซึ้ง หลายคนพยักหน้าเห็นด้วยกับคำสอนของท่าน และสัญญาว่าจะนำไปปฏิบัติ หลังจากนั้น ได้มีการจัดงานทำบุญใหญ่ที่วัด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการกลับมาของหลวงพ่อธรรม และเพื่อเป็นการขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความช่วยเหลือ ชาวบ้านต่างนำอาหารและเครื่องดื่มมาร่วมงาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง ทุกคนต่างพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ด้วยความสุขและความสบายใจ ในงานทำบุญนั้น ยังมีการกล่าวถึงเรื่องราวของการจับกุมกลุ่มผู้มีอิทธิพล ที่อยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายหลวงพ่อธรรม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยรายละเอียดของคดี และให้คำมั่นสัญญาว่าจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด จนถึงที่สุด ชาวบ้านต่างรู้สึกพอใจกับการทำงานของตำรวจ และชื่นชมในการตัดสินใจของหลวงพ่อธรรม ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับอิทธิพลใดๆ เรื่องราวของหลวงพ่อธรรม กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่ในหมู่บ้านและในอำเภอเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงในจังหวัดและทั่วประเทศ หลายคนยกย่องท่าน ในฐานะพระสงฆ์ที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยว และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างหลวงพ่อธรรม และชาวบ้านก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ท่านยังคงปฏิบัติศาสนกิจ และให้คำแนะนำสั่งสอนชาวบ้าน ด้วยความเมตตาและความเสียสละ หมู่บ้านแห่งนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ความสงบสุขในครั้งนี้ แตกต่างจากความสงบสุขในอดีต เพราะมันเป็นความสงบสุข ที่เกิดจากความเข้าใจ ความเชื่อมั่น และความสามัคคี ของคนในชุมชน ชาวบ้านได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาได้ตระหนักถึงคุณค่าของความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ และความเข้มแข็งของจิตใจ พวกเขาได้เห็นว่า เมื่อทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน แม้แต่ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็สามารถแก้ไขได้ และในที่สุด ความจริงก็จะปรากฏออกมา เสมอไป หลวงพ่อธรรมยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ท่านใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ในการทำความดี และช่วยเหลือผู้อื่น ชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไปไกล มีผู้คนมากมายจากทั่วสารทิศ เดินทางมายังวัดแห่งนี้ เพื่อฟังธรรมะและขอพรจากท่าน หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ได้กลายเป็นที่รู้จัก ในฐานะหมู่บ้านแห่งความสามัคคี และความศรัทธา เรื่องราวของพระสงฆ์ที่ร้องไห้ และถูกตำรวจลากตัวไปในงานศพ ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไป แต่ในตอนจบของเรื่องราว กลับไม่ได้มีความโศกเศร้า แต่เป็นเรื่องราวของชัยชนะแห่งความดี เหนือความชั่วร้าย และเป็นเครื่องเตือนใจให้กับทุกคนว่าความหวังและความศรัทธา สามารถนำพาเราผ่านพ้นทุกอุปสรรค ไปได้เสมอ และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวของหลวงพ่อธรรม และความสามัคคีของชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน และเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับรุ่นต่อๆไป ให้ยึดมั่นในความดี และต่อสู้เพื่อความถูกต้อง ตลอดไป และในที่สุด เมื่อหลวงพ่อธรรมชราภาพลง ท่านก็ยังคงเป็นที่รักและเคารพของทุกคน ท่านได้ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ให้กับพระสงฆ์รุ่นใหม่ เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านต่อไป เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หลวงพ่อธรรมได้จากไปด้วยความสงบ ท่ามกลางความอาลัยรักของชาวบ้านทุกคน งานศพของท่านจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ และมีผู้คนมากมายมาร่วมงาน เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและไว้อาลัย ต่อพระสงฆ์ผู้เป็นที่รักยิ่งของพวกเขา เรื่องราวของหลวงพ่อธรรม ได้กลายเป็นตำนาน ที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่บ้าน และเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงคุณค่าของความดี ความกล้าหาญ และความสามัคคี ที่จะคงอยู่ตลอดไป ในใจของชาวบ้านทุกคน และเป็นมรดกอันล้ำค่า ที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สืบไป และในที่สุด หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ก็ยังคงดำเนินต่อไป ด้วยความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ภายใต้ร่มเงาแห่งความดี ที่หลวงพ่อธรรมได้สร้างไว้ เรื่องราวของท่าน จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้คนอีกมากมาย ให้ทำความดี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตลอดไป และเมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายปี เรื่องราวของหลวงพ่อธรรม ก็ยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ในฐานะตำนานของหมู่บ้าน ผู้คนยังคงจดจำความเมตตา ความกล้าหาญ และความเสียสละของท่าน วัดยังคงเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นสถานที่ที่ผู้คนมารวมตัวกัน เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของหลวงพ่อธรรม ชาวบ้านได้สร้างรูปเหมือนของท่าน ไว้ที่หน้าวัด เพื่อให้ผู้มาเยือนได้สักการบูชา และเรียนรู้จากเรื่องราวชีวิตของท่าน ความสามัคคีและความเข้มแข็งของจิตใจ ที่ชาวบ้านได้แสดงให้เห็นในครั้งนั้น ยังคงเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคน เมื่อมีปัญหาหรือความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น ชาวบ้านก็จะหวนรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต และร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด หมู่บ้านแห่งนี้จึงเป็นหมู่บ้านที่สงบสุข และมีความเจริญรุ่งเรือง ผู้คนอยู่ร่วมกันด้วยความรักใคร่ปรองดอง และยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เรื่องราวของพระสงฆ์ที่ร้องไห้ในงานศพ และถูกตำรวจลากตัวไป ได้กลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่สอนให้รู้ว่า ความจริงและความยุติธรรม มีพลังที่ยิ่งใหญ่เสมอ และเมื่อใดที่เรายึดมั่นในความดี และไม่ยอมแพ้ต่อความชั่วร้าย เราก็จะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรค และสร้างสังคมที่น่าอยู่ได้ หมู่บ้านแห่งนี้ จึงเป็นเหมือนอนุสรณ์แห่งความเชื่อมั่นในคุณธรรม และพลังแห่งความสามัคคี ที่จะคงอยู่สืบไป เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนดำรงตนอยู่ในความดี และสร้างสรรค์สังคมให้มีความสุข ตลอดไป